เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในงาน เอส เค Super Cup ครั้งที่ สอง ค่ะ แล้วตอนนี้จะอยู่กับพี่ภาคกุ้งจากทีม
สไตล์เราครับ
พี่ภาคกุ้งสวัสดีคร
เสียงัหายเลยสไตล์เรา
บ
สไตล์เรา
เออชิวๆมาแบบสบายๆนะคะ
ครับ
คราวที่แล้วพี่ภาคกุ้งก็มา
มาครับมาครับ
ครั้งนี้มาอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าเป็นงานแบบว่าตอบแทนสังคมเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วคิดว่างานในครั้งหน้าถ้าเกิดว่าเราจัดงานตอบแทนสังคมแบบนี้เป็นสาธารณประโยชน์แบบนี้พี่ภาคกุ้งจะกลับมากับกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกไหมคะพี่
อ่าก็ถ้าถ้าน้องกลุ่มพี่กองเชียร์มาผมก็จะมาอีกฮะกลุ่มแดงๆอ่ะมันจำชื่อกลุ่มไม่ได้
ได้เหรอ อันนั้นไม่ใช่น้องกองเชียร์นะ
อ๋อเหรอ
ทำไมเราไปโฟกัสตรงนั้นล่ะ
อ่ามาอ๋อโทษโทษโทษเพื่อการกุศล
เอ
เราต้องมาเพื่อการกุศล
อ เออเอาพูดถึงงานนี้นิดนึงดีกว่าว่ารู้สึกอะไรยังไงบ้างคะพี่
เออ ก็รู้สึกว่าตอนนี้นะฮะก็เป็นช่องทางหนึ่งแหละที่ทำให้เอ่อเรียกได้ว่าทุกคนมีทางออกในการที่จะแสดงจิตศรัทธาจิตจิตกุศลอะไรแบบนี้ช่วยเหลือสังคมก็เตะบอลก็ไปอันหนึ่งก็เตะด้วยแล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามามีคนมาดูช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยทุกคนก็มีส่วนร่วมอะไรแบบนี้ตะกี้เห็นภาพน้องๆมารับ
จ้ะ จ้ะ
มารับทุนการศึกษารับรอง่เท้าอ่ะ
ใช อืม
ผมนี่น้ำตาไหลพรากเลย
เพราะอะไรคะ
มือถือหายแต่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนเพื่อนหยิบสลับเออ
อ่ะแน่นอนค่ะพี่พี่ภาคกุ้งจ๋าคืองานในครั้งนี้เนี่ยจัดโดยทีมงานของอาจารย์โอ๊ตบางแพนะคะพี่ภาคกุ้งก็ได้คุยกับพี่โอ๊ตไปแล้วเนาะ
ครับ ตะกี้คุยกับพี่โอ๊ตไปแล้วฮะตอนที่
อืม
พิธีเปิดก็ผมถามว่าเฮ้ยพี่ไอเพจอะไรเนี่ยไอไม่ใช่เพจเว็บเช็คพระเนี่ยนานหรือยัง
อืม เป็นแอปพลิเคชันเช็คพระ
อ่าแกบอกว่าปีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าเออคือผมก็เป็นคนที่เห็นอย่างนี้สะสมพระเหมือนกันนิดนึง
อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยก็ถือว่าดีนะเพราะว่าคนที่มีพระจะได้การรับรองอ่ะใช่ไหมฮะมีการเช็คมีอะไรที่แบบถูกต้องโดยเหล่าคนที่เขายอมรับในวงการอะไรว่าเช็คว่าอ่ะรู้ว่าตัวเองมีพระแท้อยู่กับตัวก็ดีกว่าอยู่แล้ว
อืม ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะต่อยอดรายได้ให้เราก็ได้
ใช่ บางทีช่วยเหลือในยามวิกฤตจริงๆก็มีใช่
เนาะเพราะว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ต้องเจอปัญหากันนะคะฉะนั้นเราก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะให้สำหรับ
ใช่ ใช่ใช่ ก็ถือว่าดีครับถือว่าดีมากเลย
แล้วพี่ภาคกุ้งเคยใช้บริการหรือยัง
ยังไม่เคยฮะ
เดี๋ยวต้องจัดแล้วนะ
เดี๋ยวคงได้เข้าไปเช็คบ้าง
อ่าแต่ถ้าวันนี้เดี๋ยวถ้า add ปุ๊บเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะจัดให้เลยให้เช็คฟรีสักห้าองค์พอไหม
เหรอ
จัดไหม
โอ้สิบห้าองค์เลยนะ
ห้าองค์นี่
ขอห้าองค์
เจ้าสิบห้าเลยเหรอฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ให้สำหรับคณะผู้จัดงานของเราสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
ก็ให้กำลังใจผู้จัดนะฮะเพราะว่าการจัดงานทุกงานมันไม่ได้มีเรื่องง่ายผมเข้าใจหลังบ้านเลยมันกว่าจะโอ้กว่าจะออกเป็นงานอย่างนี้ได้มันเหนื่อย
ใช่ จ้ะ
เข้าใจเลยอันนี้เป็นกำลังใจให้แล้วก็จัดงานดีมากต้อนรับผู้ผู้แข่งขันดีมากๆชุดเชิ้ตก็ให้ฟรีแล้วก็ที่จอดรถจอดรถอะไรก็ดีนะครับผมต้องยอมรับว่าขอให้มีงานแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ใหญ่ๆไปเรื่อยปีหน้าจัดราชมังเลยครับผม
ครั้งหน้ามาอีกไหมคะ โอ้โหจัดไปเลย <laughs> เราไปรอพรุ่งนี้ขับรถไปรอเลยนะ
เดี๋ยวผมไปรอเลยละรามคำแหง
<laughs> เรานี่ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็ขอให้พี่กุ้งนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ
ครับผม เออ ครับ โอ้ขอบพระคุณเช่นกันฮะ
ก็หวังว่าในโอกาสต่อๆไปเราจะได้เจอกันทุกๆครั้งนะอ่ะโอเคขอบคุณพี่ภาคกุ้งนะคะ
เดี๋ยวได้เจอกันเรื่อยๆครับยินดีครับ ขอบพระคุณมากนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สไตล์เรานั่นเองเดี๋ยวจัดไปเลยนะอย่าลืมไปแอดนะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ